ผมต้องขอบอกกันเลยนะว่าถ้าผมไม่มีพี่อ่ะผมก็ไม่รู้หรอกเครื่องเสียงว่าเป็นไง
บางคนสนใจนะ ฮะก็เลือกตามงบประมาณแล้วก็สามารถ
power power เนี่ยเรา power มา
add ไลน์ได้
มาเดี๋ยวเปลี่ยน power
ให้
ได้ครับ
ให้ฟังได้เลย
เป็นซีกเดียว
ได้ครับ
เก้าพันหมื่นหมื่น หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเอง
ครับผม
ราคานี้ทำได้ยังไง
บาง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 ที่บางที่นี่คือเขาซื้อไปขาตัวนี้ยังไม่มีเลยเฮีย
เราให้หมด
ให้หมดเลยเหรอ
ให้หมด
อ๋อ
ทุกอย่างเราให้หมด
บางร้านผมไปนี่คือบางทีแล้ว
ต้องซื้อต่างหาก
ซื้อต่างหากไม่มีขาย แต่ของเราจัดให้หมดเลย
เดี๋ยวเราแยก
เอาอันนี้ออก เรายกชุดนี้ออกเลย
อ่าฮะ
ยกอันนี้ออกไปเลย
ใช่ครับ
อ่ะ
โอ้ พี่น้อง นี่ หมื่นหมื่นเก้าห้าร้อยไม่ขาย
อ่ะไปถึง ลดลงใช่ป่ะ
ขายลดลงอีกขายถูกกว่านี้อีก
ขายถูกกว่านี้ส่งครับ
เฮ้ยใกล้ๆอ่ะลาวเขมรอะไรเงี้ย
ส่งถึงชายแดน
ส่งส่งส่งแค่ชายแดนครับ
ส่งถึงชายแดนแล้วก็ข้ามมาเอากันนะ
ใช่ครับ
หนองคายหนองคายประมาณนั้นแล้วก็
หนองคายอะไรเงี้ยนะ
หนองคายใช่
มารับเอง
เพราะว่าเขาติดต่อกันอยู่แล้วเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ภาคใต้ก็ส่ง
ภาคใต้ส่งครับผม
ฮัลโหลครับ
นี่ฮะเดี๋ยววันนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่นากาชินะ
เราอยู่ที่นากาชิ
นากาชิอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมย้ำอุตสาหกรรม
เครื่องอะไรนะเครื่องเสียงกลางแจ้ง
เครื่องเสียงกลางแจ้ง
หรือในบ้าน
ในบ้าน
ใช่จริงมีมีหมดอ่ะ
ครับผม
คือเขาเน้นเครื่องเสียงอ่ะ
ครับผม
ใครที่ชอบเครื่องเสียงอ่ะมาได้เลย
มาได้เลย
มาดูได้เลย
หรือไม่มาก็ได้
ไม่มาก็ได้
โทรสั่งเอา
ดูในเพจ
ครับผม
นะมีมีมีเพจ Facebook อะไรหมดใช่ไหม
มีครับผม
อ่าเดี๋ยวเราจะปักไว้ให้ใต้คลิปเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะขอทางพี่เขาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ปักอะไรไว้ให้ใต้คลิป
ครับผม ครับ ครับ
เผื่อถ้าเกิดใครสนใจโทรมาคุยได้
ครับ
มีไลน์มีครบเลยช่อง
มี
ครับผม
ทางช่องทางอะไรนะ
ครบครับ
ช่องทางธรรมชาติ
ช่อง
ใช่ครับผม
ไม่ใช่เขาเรียกช่องช่องทางออนไลน์มีหมดเลย
ช่องทางสื่อสาร อ่าครับ
เนาะ
ก็ในการโอนเงินก็ดูแค่บัญชีเดียวของบริษัทนะครับถ้าเป็นบัญชีอื่นอ่าไม่ใช่นะครับ
อืม อ่าฮะ ไม่ใช่นะต้องเป็น
ย้ำย้ำย้ำ
บัญชีของนากาชิเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีให้ในเพจหรืออะไรอย่างนี้
ย้ำนะครับ ใช่ครับเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้นะครับ
ครับผม
เนาะ
ครับ
ก็คือมีมีบัญชีเป็นนากาชิเลย
ใช่ครับผม
นะฮะไม่ใช่บัญชีในกรในขอในคออันนี้ไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวบางทีคนดูคลิปแล้วไปทำเพจมานะ
คือคือคือมันมีทุกวันเนี้ยมัน
มีมีเพจปลอมเยอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาจะ
ใช่
มิจฉาชีพเยอะ
โดนใช่
แบบว่าต้อง
ครับทุกวันนี้
ร้านไหนดังเนี่ยเขาจะทำเพจปลอมแล้วก็
ใช่
เขาจะแคปรูปพวกเนี้ยแล้วก็ไปแปะแล้วก็บอกว่าเรา
ครับแล้วก็ ทำราคาถูกๆดำๆเลยแบบ
ใช่อย่างเงี้ยอย่างหมื่นห้าพันเก้าร้อยเนี่ยตอนนี้ณตอนนี้สิบ
หมื่นเก้า เอา
สิบชุดโอนตังโอนตังเดี๋ยวนี้เหลือแค่หมื่นเดียว
ใช่ครับอันนั้นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ไม่ไม่น่าจะ
ครับ
มันถูกไปแต่ถ้าเกิด
ใช่แล้ว
เผื่อได้อันนี้จะมีชุดแยกชุด
ชุดหันราคาเลยเอาผมเลย
ก็คือว่าเป็นเป็นแอมของตัวนี้อันนี้คืออันนี้เขาเรียกเครื่องขยายเสียงนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าเกิดภาษาไทยจริงๆอ่ะก็คือเครื่องขยายเสียง
Amp
เครื่องขยายเสียง
เนาะแต่ถ้าเกิด เป็น
power amp
เป็นภาษาที่นักเครื่องเสียงเขารู้ก็คือ power amp เนาะ
เข้าไป
power amp
อันนี้เป็น pre กับ cross
ปีครอส
pre pre cross
ก็คือรวมกันเลยปกติ
ครับ
cross จะตัวหนึ่ง pre จะตัวหนึ่ง
ใช่
อืม
อันนี้เขา pre cross เลยย่อจะได้สะดวกไม่ต้องหลายชิ้น
จะย่อ ส่วนมาเหลือแค่นี้ ครับ
บางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้เรื่องเครื่องเสียงเนาะ
เอาไม่รู้อุ้ยพี่ ผมต้องขอบอกกันเลยนะว่า ถ้าผมไม่มีพี่อ่ะผมก็ไม่รู้หรอกเครื่องเสียงว่าเป็นไง
บางคนอย่างสมัยก่อนผมก็แค่มีแค่ลำโพง
ครับ
แอมพอละ
ครับ
เปิดได้ละแต่เนี้ยอันเนี้ยมันมี
ครับ
pre มี cross มี อี คอ อี คิว อะไรมันเยอะไปหมดเลย
ครับ อ่าฮะ
นะลำโพงก็มีแยกเป็นประเภทประเภท แต่อันนี้จะเป็นง่ายๆก่อน
ตอนนี้ ครับ
ก็คือว่า
อันนี้จะเป็น P-Cross ครับ
จากชุดใหญ่ๆเขาแยกมาให้เป็นเหลือแค่นี้
ครับ
สำหรับคนที่
งบน้อย
หนึ่งงบน้อยลง
ครับ
นะเออบางคนเขามีงบเยอะนะแต่ว่าเขามีของอยู่แล้ว
อ่า อ่าเอาไปเพิ่ม
เขาไม่อยากทิ้งของเก่าอ่ะพูดง่ายเขามีลำโพงนู่นลำโพงนี่อยู่แล้ว
อ่า ครับ
เอาตัวนี้ไปเสริมให้มันหนักๆขึ้น
ครับ
นะ
ก็ทำได้
โดยการไม่ต้องเสียเงินเยอะนะ
ก็ยิ่งช่วงนี้ยิ่งยิ่งยิ่งโควิดนะพี่มันแบบทำยังไงก็ได้เงินในกระเป๋าเรามีมีมากที่สุดอะ
ใช่ ถูก แล้วได้ของคือใช้เงินน้อยสุด
ครับ
แล้วได้ของเต็มที่เลย
ให้มันคุ้มค่า ให้มันคุ้มค่าสิ่งที่เราจ่ายไป
แล้วเราก็เอาของที่มีอยู่แล้วใช้ด้วย
ครับ
เนาะนี่นะฮะเราจะลองกับเพลงนี่อันนี้เสียบ ยู เอส บี เนาะ
เสียบ ยู เอส บีครับ
จริงๆตัวนี้ระบบนี้เนี่ยเสียบได้ทุกอย่างก็คือว่า
เสียบได้ทุกอย่าง
เสียบ
ยู เอส บี Bluetooth
บลูทูธ
ได้แค่ชุดเดียวนะครับ ได้แค่ชุดเดียว
ไม่มีสายต่อนะ
นะครับผม อันนี้ก็ audio
ใช่ครับผม อันนี้เราเล่นเป็นเบส
อ๋ออันนี้เบส
ใช่ครับผม อันนี้เราเล่นเป็นเสียงกลาง
อันนี้เสียงกลาง
ใช่ครับผม เนี่ยครับ
อ่า
อ่า อยู่ที่เราต่อชุดนี้ครับ อยู่ที่
อ่าอ๋อ
ใช
อัน่นี้กลางก็คือเข้าเข้าตัวนี้
ใช่ครับผม ส่วนเบสก็เข้าตัว sub
อ๋อ
ช่อง sub นี่เลย
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูชุดอื่นเนาะ
ครับผม
แต่อันนี้อันนี้หลักหมื่นแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูหลักพันมั่ง
ครับผม
เนาะ
อะไร
เอาเลยครับเดี๋ยวลองดูหลักพัน
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับผม นากาชิอุตสาหกรรมนะครับ บางบอนร้อยหนึ่งนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจอีกได้มีด้วยนะครับ ไปแล้วครับ